โอ้มากองเหาะอย่างนี้นี่ เจ๊ โอ้พี่น้อง สวัสดีค่ะสิพาพี่น้องมาเก็บหอยกะกี้
ตัวนี้ยังบ่ตาย
หอยกาบจ้ะ อ้วนนี่ค่ะ
ยังบ่ตาย
อ้วนๆเห็นละ
หาเบิ่งคือ
แม่บอกเพิ่งกันย่างๆนะเมื่อกี้เห็นอยู่นี่ เดี๋ยวชิวย่าง
นั่นดี
มัน
ๆใส่ อ๋อนี่
เรื่องมีปลาบ่มเนี่ยเลย
เออเขาจับเหรอ
นั่นดิปลาคอน้อย นายปลาคอน้อย
โอ้ยปล่อยเราไปนะ
เอาเห็นปลาบู
มานี่มานี่ อยู่ในน้ำนี่นี่นี่ เห็นไหมคะ
หน่อยเด้
ไม่น้อยนะจ๊ะ เพราะว่านี่นี่เห็นปากมันปะปากมันปาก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 ของหอยกับพี่เดี๋ยวเสียให้
ไม่เห็นแล้วน้ำมันไหล
นี่จ้ะจะเอาเสียให้เพิ่ม ใส่ปู นี่นี่นี่ นะคะ ตรงนี้คือพอดีกินอ่อน
เขาเจอป่า
กินหลายเมาได้จ้ะหอยนี่ นี่นี่โอ้
นี่นาย
เออไปเลย
ไอ้ปูเบิ่งนี่ ไอ้ปู ไอ้ปู
ฮะ
เบิ่งนี่
นี่นี่ บอกมา นี่ค่ะที่บ่ค่อยเห็นปานใดเด้อเพราะน้ำไหล
แม่เบื่อไปยัง
นี่ โอ้โหไป มานี่ มานี่
นาย
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ นี่จ้ะ เห็นปะ
เห็น
มาตรงนี้นี่
เฮ้ยเขาเจอกุ้ง
นี่ปู นี่จ้า
ไอ้ปู
อืมบุกบุกไปไป
เอ๊ะ
นี่ แป๊บเดียว
นาย
อยู่ตรงนี้จังเห็นเนาะปูเนาะอยู่ตรงนั้นมืด นี่จ้าเห็นไหมคะ เห็นไหม ใกล้ๆ อยากมา นี่จ้าเห็นไหม นี่จ้า เห็นไหม นี่จ้า
เอ้ยเห็น
มาเห็นไหม โอ้โห
เขารูปเล่นซื่อๆเขาก็จับถูกแล้ว
อิว บ้า เห็นไหม นี่จ้า นี่จ้า นี่ตัวนี้
อืม
นี่นี่
นี่ นี่เรียกเลยนะไอ้
บางว่าคนอ้วนได้นี่จ้ะ คิวจะเอาหลายได้นะจานแบกล่ะ เอาสองโลเลยก็พอ
เจ็ด
ทิวอยู่
รูปมั่วเล่นเลย
นี่ บอมันเป็นคนมั่ว
นี่เห็นว่ายังไงนี่เบิ่ง
นี่ มันขึ้นหน่อยเนาะแต่เอาขึ้นมา เอาขึ้นอีกจังหน่อยเนี่ยปู นี่ละใส่ปู
นี่ไง
นี่จ้ะ บอแม่บอแม่
นี่นี่
ของสีชมพู
เห็นไหมคะนี่ค่ะ
กุ้งกุ้ง
นี่ค่ะ
อุ้ยเรียบร้อยครับค้ามือครับ
นี่ค่ะ โอ้โหใหญ่มากเลยอะ นี่พี่น้องเห็นไหมนี่ อุ้ยตกใจหาเฮ้ย
อะไร
โอ้ อืม
ใส่มากินในตรงนี้
นกอ้วนนี่เลย
นี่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 
ตามขึ้นได้แบก แบกเลยนะ
นี่นี่นี่ มันเอาไปใส่รถเลยเด็
เดี๋ยวเจอตังไกล
แปด รถเป็นกิโล นี่นะอ้วนเลย
นี่ค่ะ นี่นี่ นี่อ้วน
มันเปิด
ตายรถมัน รับออเดอร์ไหมคะ
ไพ่ตายคนแบกได้ตาย
ตายมันแม่นี่จังใส่หน้าไว้ก่อนนะมาเดี๋ยวก็ไปเอา ว่าต้องไปหาเห็ดหาอย่างอีกจัง ที่ว่ามันมีอย่างไรนะ มันพี่น้องปอด
เต็ม
สมบูรณ์แฮง เอามือเด็กน้อยมักเด้เอาไปย่างเอาปูเนาะ
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อยอร่อย
ไอ้โจ้ละผัดให้กิน
ฮะ
ไอ้โจ้ละผัด
เขาเคยกิน
ฮะ ได้ดิ เพื่อนได้กินมั้งฮะ เพื่อนได้กินละ
บ่
ที่ปิ้งหันเลย
อืม
ได้เห็นให้ไหม
นี่
อืม
เพราะว่าเรามีเตาแล้ว เตากิน แต่เรา
หาหอย
หาหอยสนุกกว่าเยอะ นี่จ้ะโอ้ ไม่ใช่ง่ายๆอดเลยนี่นี่นี่ นี่จ้ะ หาหอยก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย มันขึ้นหน่อยเนาะจกมาได้ง่ายใหญ่บ้าง
เอา
กินให้หมดแต่หาหมดแล้วนะ กินแล้วจะเอามาโอ้มากองเหาะอย่างนี้นี่ เจ็ด โอ้พี่น้อง ไม่ได้ตายเลยนี่ อันนี้ตายแต่เบิ่งนี่ปูปู กระโพดดอก ปูปู กินสไลด์นี่เอามาแจกจ้ะ
แจก
อือหือ นี่เบิ่ง ปูปู ปู พี่น้อง กินจะได้หมดนี่ ไว้นะ ปู ปู โผดปู แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวไปแล้ว โอ้โหธรรมชาติ ช่าง เลิศเหลือเกิน นี่ปอปู อือหือมีแต่หัวเด่นเลย ทำเป็นเล่นนะ ไปเอากระสอบมาแบกใส่ก่อน เอาไปพัด
จอดรถอยู่แถวนี้เด้อ
เออ เอารถกระบะมาเนาะ
โอเค
โอ้ปู มันใช่เหรอ บ่เคยเห็นหลายปันนี้จ้าเถื่อเด้อแต่เกิดมา พี่น้องเอ้ย มันเบิ่งนี่ปูมันนี่ปูเบิ่งนี่ อือหือ มันบ่ได้ตายเลยจ้ะนี่บ่ เอาซ้ำปูมัน เจ็ด อะไรกันนักกันหนา อือหือ นี่ค่ะ
ไอ้ปูไอ้ปู
มัน อือหือ
นั่น
ที่มันเบิ่งมือนายเจียว้
โอ โอ้ ลูกกระถึงมันเลย
เจ็ดขาวจั่วเลย
ทุกคนขาว เจ็ด เกินไป เอากระสอบมา โอ้
บ่
เจ็ด
พี่โต
โอ้ ออนโซนหอยกับกี่ยันบ่แม่นแนวออนโซนเลยจ้ะ
เนาะ
แบกนักจ้ะ
ไอ้ปูสองตัว
เก็บมาแล้ว
เสียงหนึ่งคือ
เดี๋ยวไปแป๊บนึงนี่จ้ะ โอ้ป้าป้า
ไปยัง
ไปพ่อ นี่จ้ะ คนจ้ะ
มีแต่ปลาข้อน้อยเนาะ
โอ้ปูบนนี่ปู ปูบนนี่โอ้บนนี่ ปูปู กำลังกำลัง โอ้ เจ็ด เจ็ด เจ็ด
แบกให้เขานั่งเลย
แสไว้นี่นะ เดี๋ยวขามาอย่างแวะ อือหือ ณตอนนี้
ล่นทุ่งนาย
เออล่ะสิแบกเองดอกไกลๆนะ
ปูดำ ปูค่า ไม่เป็นคนจับได้
มาบ่
ปูดำ
ปลาข้อน้อย
นี่ ปลาน้อย
โอ้เบิ่งนี่จ้ะ รูปเอาก็ได้ พอแล้วพอแล้ว นี่ค่ะโอ้ กระโปกกระโพพี่น้องเอ้ย ยังบ่เศร้าอยู่ โอ้ น้องจ้ะพอแล้วจ้ะ แต่ว่าโชคดีที่ รถอยู่บ่ไกลเนาะเดี๋ยวแบกไปไว้รถก่อน แช่ไว้ในให้นาก่อนจ้ะเดี๋ยวจังพาพี่น้องไปหาเห็ดนะคะเนาะเอาค่ะเนาะสำหรับคลิปหาหอยกับดีก็ขออนุญาตลาก่อนเด้ออ้วนพอแล้ว โอ้ เสียไปย่างพาพี่น้องกินนะจ๊ะเนาะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะขอขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบายปูมาเบิ่งใกล้ๆกับป๊อด
ปูน้อย
ลึกแล้ว